สูตรลาวพัฒนา สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรเลขลาวพัฒนานะครับ และรับชุดสรุปได้ทางนี้เลยนะครับ มาดูตัวเลขจากงวดที่แล้วกันก่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน แปดแปด ล่าง หกเก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่งคือ หกเก้า มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่หนึ่ง วิธีการคิดนะครับ ใช้หลักร้อยสองครั้ง บวกหลักหน่วย และบวกห้าคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสองแต้ม ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม และต่อด้วยบวกสามแต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มในงวดแรกออก ศูนย์หก เข้า ศูนย์หก ต่อมาออก ห้าเจ็ด เข้า ห้าเจ็ด ต่อมาออก สองศูนย์ เข้า ศูนย์สอง ตัวกลับ ต่อมาออก สามสี่ เข้า สามสี่ และงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนา ออกบน แปดแปด ล่าง หกเก้า เข้า หกเก้า นะครับ ต่อไปทำในงวด สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ใช้งวดที่ผ่านมา หกเก้าแปดแปด นะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกแปด และบวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง บวกสองแต้ม ได้สามบวกหนึ่งแต้ม ได้สี่บวกสามแต้ม ได้เจ็ด จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สามสี่ สามเจ็ด และ สี่เจ็ด นะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลข สูตรที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตร ที่แอดเตรียมมานะครับ สูตรที่สอง สูตรใหม่ ใช้หลักพันบวกสามครั้ง และบวกเจ็ดของที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม และต่อด้วยบวกสองแต้มนะครับ โดยแอดจะคิด ย้อนกลับไปสี่งวดนะครับ เริ่มที่งวดนี้นะครับ ได้ สอง บวกสอง บวกสอง และบวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบสาม ได้เลขสามบวกหนึ่งแต้ม ได้สี่ บวกหนึ่งแต้ม ได้ห้าบวกสองแต้มได้เจ็ด จากนั้น จับคู่ทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด และ ห้าเจ็ดนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน ห้าเจ็ด ล่าง เจ็ดเก้า เข้า ห้าเจ็ด นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ เจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ด และบวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบแปด และเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์และ เลขสองนะครับ จับคู่ทั้งหมด และดังนี้นะครับ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสองและ ศูนย์สองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หกหก ล่าง สองศูนย์ เข้า ศูนย์สอง ตัวกลับ สองศูนย์ นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ สอง บวกสอง บวกสอง และบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สิบสาม และเลขสาม เลขสี่ เลขห้า และ เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ทั้งหมด และดังนี้นะครับ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด และ ห้าเจ็ด นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน สามสี่ ล่าง หกสอง เข้า สามสี่ นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ หก บวกหก บวกหก และบวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า และเลขห้า เลขหก เลขเจ็ดและ เลขเก้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้าและ เจ็ดเก้านะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน แปดแปด ล่าง หกเก้า เข้าหกเก้านะครับ มาต่อไปนะครับ ทำในงวด สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ได้ หก บวกหก บวกหก และบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด และ เลขเก้านะครับ จับคู่ ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้าและ เจ็ดเก้านะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขของ สูตรที่สอง ในวันนี้นะครับ และ ชุดรวมที่แอดได้มีดังนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สามสี่ สามเจ็ด สี่เจ็ด สูตรที่สอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้าและ เจ็ดเก้านะครับ เลขเด่น เลขเจ็ด และ เลขหกนะครับ สามตัวบน หกสามเจ็ด สี่ห้าเจ็ด สามห้าหกและ หนึ่งหกเจ็ดนะครับ รอผล สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ และ รับชุดสรุปในทางนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตาม รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ